สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้ผมมีข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์มาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกัน ซึ่งมันก็คือ mini bike ไฟฟ้า อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยรถคันนี้มีชื่อว่า oki100 จากโอกินาวาออโต้เทค แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดไปนะครับว่านี่เป็นรถจากแบรนด์ญี่ปุ่น เพราะโอกินาวาออโต้เทคเป็นแบรนด์รถอินเดีย โดยไฮไลท์ที่สำคัญของมันก็คือว่าหน้าตาช่างละม้ายคล้ายกับรถที่วางจำหน่ายในประเทศไทยซะเหลือเกิน คงเดาไม่ยากกันใช่ไหมครับ ว่ามันเหมือนกับอะไร นั่นก็คือเจ้า GPX Demon ตัวแรกที่เป็นไฟกลม เพียงแต่ว่าได้ถอดเครื่องยนต์ออกไปแล้ววางด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ในการขับเคลื่อนแทน ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยครับว่าทาง จี พี เอ็กซ์ ได้ไปผลิตรถให้กับทาง Okinawa Autotech หรือเปล่า ผมต้องเรียนชี้แจงอย่างนี้ว่าไม่ว่าจะเป็น oki100 คันนี้หรือตัว GPX Demon ก็ตามแต่ ต่างก็ล้วนใช้ชิ้นส่วนซัพพลายเออร์เดียวกันจากต่างประเทศ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจอะไรครับ ที่เราจะเห็นรถคันนี้มีดีไซน์คล้ายกับรถในประเทศไทยเรา เพราะที่จริงแล้วในประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือเวียดนามเอง ก็ยังมีรถอีกหลายแบรนด์ครับ ที่ใช้หน้าตาคล้ายๆกับตัว GPX Demon นี้เพียงแต่ว่าเขาอาจจะนำไปตีแบรนด์ของเขาเองและมีการเปลี่ยนออปชันอะไรเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น ชุดไฟเลี้ยว ตัวแฮนด์ กระจกมองข้าง หรือยางเป็นต้น แต่ยังคงใช้พื้นฐานหน้าตารถในแบบที่พวกเราเห็นคุ้นชินกันเป็นอย่างดี อย่างไรก็ดีครับ ผมก็ต้องบอกก่อนว่าภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นรถคอนเซปต์นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงหลายปีก่อนแต่ว่าทางสื่ออินเดียก็ได้บอกไว้ว่าจะมีการเปิดตัวโฉม production ในเร็วๆนี้ และแน่นอนว่าหน้าตาของมันอาจจะมีรายละเอียดออปชันที่ปรับให้มันแตกต่างจากตัวคอนเซปต์นี้ไปอีกเล็กน้อยก็เป็นไปได้ ถึงแม้หน้าตาเราจะคาดเดาไม่ถูกครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่ทาง Okinawa Autotech ก็ได้เคลมสมรรถนะของมันไว้ว่า สามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะทางขับเคลื่อนอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ถ้าหากประเทศไทยเรา จี พี เอ็กซ์ ได้นำเจ้า Demon ที่เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาวางตลาดในประเทศไทย ยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นให้พวกเราได้รับฟังกันได้เลยครับ แต่ยังไงก็รบกวนขอคอมเมนต์ด้วยความสุภาพกันด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่านติดตามพวกเรากันไว้ด้วยครับ ทั้งในส่วนของ YouTube นี้ ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นอกจากนี้ตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ฝากเข้าไปกดไลค์และติดตามเป็นแบบ Favorite จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ